Metaverse คำนี้ไม่ใช่ศัพท์ใหม่อีกต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนรู้กันแล้ว หลากหลายองค์กรชั้นนำนี่เขากำหนดคำว่า Metaverse เนี่ยเป็นวิสัยทัศน์บริษัท 10 ปีข้างหน้าเลย ก็เริ่มจับจองพื้นที่นะครับในโลกเสมือนกันบ้าง ไม่เว้นแม้แต่แวดวงการเงินครับ มีธนาคารที่ออกตัวสร้าง Metaverse เป็นของตัวเองเรียบร้อยอย่างออมสิน Metaverse แน่นอนว่าของธนาคารออมสินนะครับเป็นพื้นที่แห่งเรื่องราวประวัติศาสตร์ และก็แรงบันดาลใจ ที่ชวนผู้คนเนี่ยเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่นี้พร้อมกัน จะเป็นยังไงล่ะครับ วันนี้เราแบไต๋ให้ดูเลย คุณผู้ชมเห็นงานแล้วนะครับ อาจจะพูดได้ว่าออมสินเมตาเวิร์สเนี่ยเป็นหมุดหมายแรกของการเปิดพื้นที่และประสบการณ์ใหม่ในไทยก็คงไม่ผิดนักนะครับ พื้นที่ภายในออมสินเมตาเวิร์สนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้งานยากจนเกินไป ฉะนั้นถ้าใครมีประสบการณ์การเล่นเกมด้วย PC อยู่แล้ว จะควบคุมด้วย WASD นะครับ ปุ่มที่เป็นการขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของเมาส์ใช้ควบคู่ด้วยเนี่ยก็จะสามารถเข้าใจได้โดยง่าย ทั้งนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac OS นะครับ จะผ่านแล็ปท็อปหรือผ่านเดสก์ท็อปก็ว่ากันไป โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แอปเป็นเว็บครับ ลองเข้าไปเลยครับ metaverse.gsb.or.th นี่เขาออกแบบมาง่ายๆนะครับ ใช้เว็บเบราว์เซอร์เข้าไป แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็มีการลงทะเบียนเล็กน้อย อันนี้ไม่ได้ไปยึดโยงหรือผูกกับบัญชีธนาคารออมสินแต่อย่างใดนะครับ คุณลงทะเบียนใหม่ได้เลย จะใช้ Google Sign In เข้าไป หรือว่าจะสมัครใหม่ก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมเอาโทรศัพท์มือถือไว้ข้างตัวด้วยเพราะว่ามี OTP นะครับ One Time Password ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในหน้าจอตั้งชื่อแล้วฮะ นี่ผมใช้ชื่ออวตารตามใจผมเลยหนุ่ยโชว์นี่เลือกทรงผมซะหน่อยนี่นะครับ ผมเอาแบบนี้เลยเอาชุดก่อนนี่เอาชุดก่อน นี่เอาชุดพนักงานออมสินหรือชุดเท่ๆดี นี่ผมว่าผมเอาชุดนี้เลยดีกว่า โอ้โห ผมชอบชุดนี้มาก สุดยอดนีโอสุดๆเลย นี่ใส่แว่นไหม ไม่ใส่แล้วกัน นี่ใส่เอาแว่นแบบนี้เลย โอ้โห นี่ทรงผมนะฮะพัวเปลี่ยนทรงกันไปพับแล้วครับ enjoy นี่ enjoy นะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่อธิบายชัดเจนนะครับ WASD เป็นการ control ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ภายในออมสิน Metaverse นะครับ ประกอบไปด้วยโถงกลางขนาดใหญ่ แล้วก็แบ่งห้องออกเป็น 3 ห้องย่อยนะครับ แต่ละห้องนี่เขารวบรวมเรื่องราวรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับธนาคารออมสินไว้ เราพาดูกันทีละห้องกันเลยดีกว่า คุณผู้ชม ตอนนี้ผมเอาอวตารตัวตนของผมเนี่ยมาประจันหน้าอยู่กับ GSB กระปุก History คุณผู้ชมครับ ภาพจำหรือประวัติศาสตร์อันยาวนานของธนาคารออมสินก็คือการแจกกระปุกออมสินให้กับเด็กๆใช่ไหมครับ พวกเราเนี่ยได้มาตั้งแต่เด็กเลย เอาเป็นว่านี่คือการดูประวัติกระปุกออมสินผ่านพิพิธภัณฑ์กระปุกออมสิน 3 มิตินะครับ ในรูปแบบที่เรียกว่า Virtual Art Museum นี่เราจะเห็นนะครับภาพที่เป็นเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ทั้งหลาย ดูสิคุณผู้ชมมีกระปุกให้ดูหลายแบบเลย โอ้โหนี่กระปุกรูปอาคารราชดำเนินนะครับ อันนี้ก็เป็นสาขาที่สวยงามของเขาใช่ไหมครับ แล้วก็ยังจะมีกระปุกอื่นๆฮะ เพียงเข้าไปใกล้นี่ก็จะมีตัวป้ายนะครับ หรือแบชเนี่ยขึ้นมาอธิบาย กระปุกกระป๋องนะ กระป๋องออมสิน รูปช้างนั่งอยู่บนหีบสมบัติ โอ้โห นี่ประวัติศาสตร์นะ อันนี้ของโบราณเลย หรือจะเป็นภาพที่คุ้นตาพวกเรา กระปุกเด็กไทย เด็กหญิงเด็กชายนี่มีหมดนะครับ คลิกที่รูปแล้วก็ให้มันหมุนได้แบบ 360 องศาเลย ทีนี้พอพูดถึงการรอบทิศทางแบบนี้นะครับ หากคุณผู้ชมมีนี่อุปกรณ์อย่างแว่น VR จะยี่ห้อไหนก็ได้ที่รับภาพจาก PC นะครับ คุณเปิดเบราว์เซอร์ในโปรแกรม VR นี้ คุณก็เสมือนว่าเดินเข้าไปได้ด้วยตัวเอง แต่ยังเห็นตัวละครนะครับ ยังไงอวตารนี้ยังคงอยู่ใน Metaverse นี้ เพราะว่าเป็นรูปแบบการเล่นที่เขาออกแบบมาเป็นหลักให้กับคนใช้คอมพิวเตอร์ PC ครับ ตัวละครตัวนี้หน้าเหมือนผมเลยนะครับ เอาเดินไปข้างหน้าดีกว่า เรามาดูกันที่ห้องถัดไปนะครับ กระปุกกิฟต์คุณผู้ชมครับ มีการแจกของที่ระลึกหรือสิทธิพิเศษต่างๆ ใน GSB Metaverse นี้ด้วยนะ อย่างกระปุกออมสินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาพจำของธนาคาร เอามาเป็นคอลเลกชันพิเศษอยู่ในนี้ และมีการเปิดจองกันเป็นรอบๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ธนาคารออมสินก็ออกแบบห้องนี้มาให้คุณได้ร่วมลุ้นกันตลอดทั้งปี รอติดตามรายละเอียดในนี้ได้เลย ห้องสุดท้ายครับ เอาเข้าไปเลย คุณผู้ชมครับ กระปุก X หรือ Collab กับ Artist นะครับ แน่นอนนะครับ ธนาคารออมสินก็รวบรวมแรงบันดาลใจจากศิลปิน digital art ชื่อดังนะครับ มาอย่างมากมาย ออกแบบกระปุกออมสินลวดลายพิเศษมาให้ครับ อ้าว ดูกันเลยดีกว่ามีใครบ้าง นี่ คุณยูนปันพัฒน์นะครับ คนนี้นี่มี เขาเรียกว่าลายเซ็นที่น่าสนใจมาก Middle Universe ก็คือเป็นลายดอกไม้นะครับ ลวดลายของเขานะครับ คุณยูนนี่เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจในวัยเด็กของเขาใช่ไหมครับ ที่ได้กระปุกออมสินมาจากโรงเรียน ก็นี่แหละธนาคารออมสินเขาไปเปิดบัญชีรับฝากออมทรัพย์ เขาก็เลยออกแบบลายมาเป็นแบบนี้แหมทำให้ผมนึกถึงธนาคารออมสินสาขาคลองตันใกล้บ้านครับ เพราะว่าผมก็ไปเอากระปุกออมสินกับปิ่นโตที่นั่นเหมือนกัน นี่ไปดูกันต่อนะครับ มีอะไรอีกฮะ ว้าว พี่ป๊อตเมอร์เดนด็อกนะครับธนชัยอุดชินนะครับก็มาวาดครั้งนี้ด้วยนะครับ จริงๆ พี่ป๊อตนอกจากร้องเพลงเก่งแล้วเนี่ยเขายังออกแบบลวดลายศิลปะได้ดีนะครับ แรงบันดาลใจก็หมายถึง เหรียญเงินหลากหลายสกุลหลายราคานะมาเรียงตัวกันเหมือนกับฝนไหลมา โอ้โห นี่น่าจะเก็บเงินได้มากเลยล่ะสำหรับกระปุกนี้นะครับ แล้วยังมีนี่ Kryptonian in Thai Society คุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของคุณบิดตูนเทอร์โบชุมพลนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมากในแวดวงคริปโตเคอเรนซีหรือ NFT Art นะครับเขาก็ออกแบบเนี่ยลายกราฟิกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการออมเงินในตลาดคริปโตครับ โอ้โห จะมีกระจิกกระใจออมไหมช่วงนี้ตลาดร่วงเหลือเกิน แต่ทั้งนี้นะครับได้รับความนิยมเลยเพราะว่าหน้าตาลายกราฟิกแบบนี้เนี่ยกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงและก็ถูกจับตามองอย่างมาก ก็ถือว่าธนาคารออมสินไวมากนะที่ได้ศิลปินชั้นนำเหล่านี้เนี่ยมาร่วมออกแบบลวดลายของกระปุกให้ครับ นอกจากนี้ในออมสินเมตาเวิร์สก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการเก็บเหรียญภายในห้องต่างๆ หมายความว่าทุกๆเที่ยงวันนะครับระบบเขาจะ reset นะครับเขาจะใส่เหรียญเข้าไปในเมตาเวิร์สนี้ แล้วคุณเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่เข้ามาใช่ไหมครับก็ต้องแย่งกันหน่อยครับแย่งกันเก็บเหรียญในโลกเมตาเวิร์สนี่แน่นอนว่าเมื่อครบ 10 เหรียญคุณจะสามารถเอาไปสุ่มกาชาปองได้ กับพนักงานที่ประจำอยู่ที่ซุ้ม reward นะครับ1คนจะสุ่มได้สูงสุด 5 ครั้งต่อวัน เพราะว่าแบ่งๆกันบ้างนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเก็บเล่นคนเดียวหมด แลกรับส่วนลดจาก Shopee Code นะครับมูลค่า 50 บาท ซึ่งก็จะมีราว 30 รางวัลต่อวันนะครับ แล้วก็มูลค่าแจกทั้งโครงการก็ 200,000 บาท อ้าว ลองดูเลยนี่เดินเข้าไปหาพ่อหนุ่มคนนี้หน่อยเป็นพนักงานของ GSB นะครับ นี่กดกาชาปองเลยนะครับ สุ่มไปเลยวับ เย้ ได้โค้ด Shopee 50 บาทแน่วู้ใครที่อยากจะลองประสบการณ์ Metaverse ที่เรียกได้ว่าเป็นหมุดหมายแรกนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ธนาคารออมสินเตรียมไว้ให้ทุกคนตลอดทั้งปีนี้ มาลองท่องโลกออมสิน Metaverse ด้วยกันเว็บไซต์นี้เลยครับ metaverse.gsb.or.th นะครับ เข้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ผ่านคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปก็ได้ Windows หรือ Mac OS นะครับ ใช้งานได้ ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ ไม่ใช่แอปที่ต้องโหลดนะครับ เปิดเบราว์เซอร์เว็บไซต์เข้ามาได้เลย ติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เว็บไซต์ gsb.or.th Facebook ก็ GSB Society แล้วผมเองเนี่ยใช้อวตารว่าหนุ่ยโชว์นะครับ ถ้าคุณเล่น ๆ อยู่แล้วเจอผมเดินผ่านอย่าลืมทักผมด้วยนะ <laughs> วู้